โอ้บิ๊ก หนึ่งลูก ก็ ดึงอย่างนี้เลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่น้าหมีไปเก็บมะเขือเทศมาเยอะๆเนี้ยนะคะ ที่เมื่อสักครู่ ก็น้าหมีจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพ สำหรับคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็นอาหารของเม็กซิกันก็จะเรียกว่าซาลซ่านะคะ แต่ว่าคนไทยก็คงเรียกว่ายำยำมะเขือเทศเนาะ ก็ ครั้งที่แล้วน้าหมีทำไปแล้วก็คือ จะทำแบบสดก็แค่หั่นกระเทียม เอ่อแล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็พริกใส่ลงไปเลยแบบสดๆ กระเทียมแล้วก็พริกมะนาวเกลือ แล้วก็ ผงเม็ดยี่หร่าค่ะ แล้วก็มะเขือเทศแค่นี้เองค่ะ ก็ไปชมกันเลยค่ะว่าทำยังไง อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเอา หอมกระเทียมแล้วก็พริก น้ำหมีจะใช้การอบค่ะ ก็ถ้าเป็นคนที่ไม่มีเตาอบก็ใช้วิธีการคั่วในกระทะแล้วกันนะคะ ต่อไปก็มาหั่นมะเขือเทศกันก่อนค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่อย่างนี้ก็คือจะหั่นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ แล้ว ลูกเล็กๆแบบนี้ก็หั่นเป็นแค่สี่ สี่ส่วนแบบนี้นะคะ นะคะก็ กระเทียมพริกหอม ที่เราอบไว้เราก็มาตำค่ะ นี่ค่ะ พระเอกนางเอกขาดไม่ได้ลืม ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ปรุงเครื่องนะคะ ใส่มะนาวไปนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวนะ มะนาวนี้ก็ ช่วยต้านหวัด ระบายลำไส้ดีเลยค่ะเนี่ย จึ๊บ ใส่เกลือ ใส่ผงยี่หร่า นิดเดียว ติดตึง ถ้าสำหรับใครที่ชอบรสอื่นก็ปรุงได้ตามสะดวกเลยนะคะ โอ้ ท้องร้อง <laughs> เห็นพวก คือเวลายำๆอะไรอย่างเงี้ยทีไรนะท้องร้องไปก่อนแล้วค่ะ เพื่อนๆเคยเป็นไหม จิจ้าจิจ้าความจริงเขาต้องตั้งไฟนะ แบบเอาไปตั้งไฟเลยอย่างเงี้ย น้ำหมีเปลี่ยนใจแล้ว แค่เผาหอม กระเทียมพริกพอแล้ว แล้วก็อันนี้ก็กินแบบสด ถ้าตั้งไฟอีกเกิน ดึกแน่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ปกติน้ำหมีจะกินข้าวก่อนหกโมง ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วอะ โอเค ทานข้าวแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มะเขือนะคะเพื่อนๆ แวบของโปรดน้ำหมีเลยอะ น้ำหมีมีร้านประจำเจ้าหนึ่งอะเขาผัดแล้วโหสุดยอดอะ เขามีเคล็ดลับ I want to weigh oil, that's why I use I use this one. มาด้านนี้ก่อนเนาะ <laughs> กินไม่ถูกทาง This guy, this guy good with chicken. This one.
Mm. Very good. Yeah.
A little bit spicy เนาะ
This guy.
ไก่กรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ